สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Cyberclasher เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแบบสบายๆ แกะบทสัมภาษณ์นะฮะเจาะลึกแชมป์ TI 2023 ปีที่ผ่านมาครับ รารี่นะครับผมนั่นเองจากทีม Spirit นะครับน้องเล็ก mid laner ที่หลายคนสงสัยและมีข้อกังขาว่าเขาโชว์ฝีไม้ลายมือและระเบิดฟอร์มใน The International ในปี 2023 ได้อย่างไรนะครับ มาครับก็มีหลากหลายคำถามครับส่งมาที่แฟนเพจนะครับว่ามีคำถามอยากถามอะไรบ้างนะครับผมก็คัดเลือกมาบ้างในบางคำถาม แล้วก็เอาคำถามส่วนตัวที่อยากรู้ใส่เข้าไปเองบ้างนะครับ อาจจะไม่ครบอาจจะไม่จบต้องขออภัยด้วยนะครับ มาเริ่มคำถามแรกเลยนะครับผมทำไมคุณถึงตั้งชื่อว่า รารี่มีที่มาอย่างไรนะฮะทางด้านรารี่ก็บอกว่าผมตั้งชื่อเล่นตอนเป็นเด็กนะอายุสักประมาณ 12-13 ปี ครั้งแรกเนี่ยตั้งชื่อว่ารารี่ซึ่งในรัสเซียเนี่ยมีชื่อร้านชื่อว่าคารี่ตัวของเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าผมก็เลยเปลี่ยนตัวอักษรนะครับตัวหนึ่งกลายเป็นรารี่แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมไม่ชอบไอตัวเล็ก ก็เลยทำให้มันเป็นไอตัวใหญ่ หลายคนก็เลยอ่านว่าราวนั่นเองนะครับ แต่จริงๆ อ่านว่ารารี่นะครับผมนะฮะคำถามที่ 2 ครับนะฮะ อะไรทำให้คุณนะฮะมาเล่น Dota 2 ครับรารี่บอกว่าผมมักจะเล่นเกมคอมพิวเตอร์เป็นเสมออยู่แล้ว ผมหมายถึงเริ่มเล่นเกมคอมพิวเตอร์ อาจจะตอนประมาณอายุ 12 ปีนะฮะ ผมเล่นหลายเกมเช่น Garry's Mod Team Fortress 2 Counter Strike Source ซึ่งผมเล่นเยอะมากเลยฮะ นับไม่ถ้วนนะครับ แต่หลังจากนั้นเพื่อนผมก็เรียกให้มาเล่น Dota ซึ่งตอนแรกผมไม่ค่อยชอบเกมนี้เลยนะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างผมก็เล่นมากขึ้น เหตุผลบางอย่างแต่เขาไม่ได้บอกเพิ่มนะฮะ บางอย่างเสน่ห์ของเกมหมาว่างั้นเถอะ คำถามต่อไปครับ ตอนที่ทีม Spirit ครับชวนคุณเข้าทีม ใครเป็นคนเชิญคุณ และคุณรู้สึกอย่างไรบ้างฮะ รารี่บอกว่าเป็นทางด้านฝั่งกอเบนครับผมนะ ก็เป็น manager ครับ คนที่เชิญผมเข้าทีมเมื่อตอนช่วง TI11 ที่สิงคโปร์ครับนะฮะเขาบอกว่าผมรู้สึกตลอดเวลาว่าอย่าคาดหวังอะไรมาก และผมรู้ว่าผมจะต้องเจอกับเรื่องยากและยากที่สุดในการเข้าทีม Spirit นั่นเองนะคำถามต่อไปครับ เมื่อก่อนหลายๆ คนมักจะบอกว่าฟอร์มการเล่นของคุณไม่ดีเลยฮะ อะไรทำให้คุณกลับมาแข็งแกร่งได้ และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองนะ รารี่บอกว่า มันไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นของผมเท่านั้น แต่เราเล่นกันเป็นทีมได้ไม่ดีเลย ซึ่งทุกสายตาจับต้องมาที่ผมหมด และผมก็เป็นเด็กใหม่ แต่ส่วนตัวเนี่ยซึ่งผมรู้นะ แล้วก็บอกต่อนะครับว่า แต่ผมก็แค่อยากจะเป็นผู้เล่นที่เก่งขึ้น ก็เท่านั้นเอง ดังนั้นผมจึงต้องไปต่อ และทำสิ่งที่ผมทำเป็นปกติต่อไป เมื่อผมพักผ่อนจาก Dota ผมก็กลับบ้านไปหาครอบครัว กลับไปหาเพื่อนที่ให้กำลังใจทำให้ผมสบายใจ และผมก็รู้สึกสดชื่นมากขึ้นหลังจากนั้น บางทีนั่นอาจจะช่วยผมได้ นี่คือทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปทำให้ดีที่สุดนะฮะประมาณนี้แล้วเขาก็ได้ครอบครัวได้เพื่อนให้กำลังใจตลอดนะครับผมอะไรที่เป็นด้านลบเขาเข้าใจดีครับ แต่ว่าเขาต้องไปต่อแล้วทำให้มันสำเร็จนะประมาณนั้น โอเคคำถามต่อไปฮะเมื่อคุณเล่นได้ไม่ดีหรือทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยคุณรับมือกับความคิดเห็นที่แย่ๆได้อย่างไรนะฮะนี่คือคำถามนะครับผมนะฮะราดีก็เลยตอบว่าผมไม่ได้รับมืออะไรกับพวกเขาหรอก ผมเห็นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแหละ ความคิดเห็นที่แย่หรือดีมันไม่สำคัญ ยังไงผมก็แค่เล่นต่อไป และผมรู้สึกสนุกด้วยนะ เวลาผมได้กลับมาดูความผิดพลาดของตัวเอง ประมาณว่าเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดนะเขาก็ไม่ได้แบบเอา negative comment มาใส่ใจอะไรมากมายผมโอเคก็อ่านอยู่นะฮะส่วนตัวนะผมมองว่าอย่างนี้อ่านอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก แล้วก็เล่นต่อไปก็ทำให้มันดีต่อไปอ่ะคำถามต่อไปครับ patch ณปัจจุบันมีส่วนทำให้ทีมสปิริตเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ครับ หมายถึงว่า patch ก่อนที่จะเป็น 35 นะ patch ของ The International ครับนะปี 2023 นะรอนนี่ก็บอกนะก็มีส่วนนะ แต่ผมหมายถึงมันก็ใช่แหละนะ แต่ก็ไม่ใช่แค่ patch เท่านั้นแหละนะครับที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น แต่เพราะพวกเรามีความมั่นใจในกันและกันมากขึ้นด้วยโอ้หมายถึงว่าก็ซ้อมเยอะซ้อมมากๆ ก็คือมีข่าวว่าทีมสปิริตเนี่ยเป็นทีมหนึ่งเนี่ยที่ซ้อมเยอะมากๆ ซ้อมหลายชั่วโมงซ้อมหนักมาก ก่อนที่ถึงการแข่งขันใหญ่ๆครับเขาตั้งใจมากนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ insight นะอ่ะคำถามต่อไปครับ คุณรู้สึกอย่างไรหลังจากคว้าแชมป์ Riyadh Masters 2023 นะทัวร์นาเมนต์แบบล่าสุดที่ผ่านมานะ แบบปลายปี 2023 นะ ก่อนถึง TI นะ เงินรางวัลแบบเบิ่มมาก เขาบอกว่าผมว่ามันเป็นความสุขสำหรับทีมของผม และสำหรับตัวผมเองด้วย แต่ช่วงเวลานั้นผ่านไปเร็วมาก เพราะมันใกล้ถึง Ti12 แล้ว ซึ่งพวกเราไม่สามารถหลุดโฟกัสได้เลย โอ้ นี่คือฉลองแชมป์ Riyadh Masters ทั้งๆที่รู้ว่า Ti12 หรือว่า TI 2023 เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เต็มอิ่มสักเท่าไหร่นัก แต่มันเป็นถ้วยของเกียรติยศนะ ถ้านอกเหนือจากเงินรางวัลที่ต่ำกว่า Riyadh นะ ผมคิดว่าเขาก็คงแบบดีใจของ Riyadh ได้แป๊บหนึ่งแล้วเขาต้องไปโฟกัสที่ The International ต่อ ซึ่งเป็นแบบเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมนะ ประทับใจ อ่ะดู interview ต่อไปครับ คุณรู้สึกอย่างไรครับ หลังจากที่ได้แชมป์ Ti12 ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างหลังจากนั้น <laughs> ลารีก็เลยหัวเราะขึ้นมาเลย เฮ้ยนะความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่ชนะ Riyadh นั่นแหละครับนะผมมีความสุขและจิตใจดูปลอดโปร่งขึ้นเล็กน้อย มันไม่เกี่ยวกับช่วงเวลาตอนที่ได้ชัยชนะนะ แต่มันเกี่ยวกับการเดินทางบนเส้นทางของคุณ ที่คุณจะไปถึงจุดนั้นต่างหาก โอ้ คมจัดคือชัยชนะโอเคใครพูดอะไรก็ได้แต่เขาบอกว่าระหว่างการเดินทางกว่าจะไปถึงชัยชนะน่ะมันรู้สึกมีความสุขกับมันฮะที่ได้ล้มลุกคลุกคลานกันมานะประมาณนั้นมาดูคำถามต่อไปฮะใน Ti12 แมตช์ที่น่าจดจำที่สุดคือตอนที่คุณแข่งนะกับทีมอะไรนะครับผมประมาณว่า ใน Ti12 นะแมตช์ที่น่าจดจำที่สุดเนี่ยตอนที่เขาได้แข่งกับทีมอะไรนะมันมีอะไรที่แบบอยากจะรู้อยากจะพูดเหลือเกินนะเกี่ยวกับแมตช์นั้นๆนะฮะ LarI ก็เลยบอกว่าผมว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่เจอกับทีม Liquid นะในเกมสุดท้ายที่ผมเล่น Tiny เพราะว่าผมเล่นฮีโร่ตัวนี้ครั้งสุดท้ายตั้งแต่ 6 เดือนที่แล้วนะฮะแต่ว่าหยิบมาเพื่อเข้าแผน โอ้ มันเป็นเกมที่ผมรู้สึกกังวลนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกสนุกไปพร้อมๆกันนะฮะ ก็คือกังวลเล็กน้อยแต่รู้สึกสนุกไปพร้อมๆกันเพราะว่าโอเคแหละเรารู้อยู่แล้วว่า LarI เล่น Tiny มาเยอะมากครับก่อนที่จะเข้าทีมสปิริตนะก็เป็นตัว main เขาตัวหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นมาแล้ว 6 เดือนมันไม่ได้อยู่ใน meta แต่เขาก็หยิบมาครับปะทะกับทีม Liquid นะตอนนั้นมาดูคำถามต่อไปครับย้อนกลับไปแมตช์ที่เจอกับทีม Liquid ในสายบนถ้าเปลี่ยนเป็น Talon Esports คิดว่าจะยากหรือเปล่าเพราะสถิติแพ้ชนะของทีม Spirit เจอกับทางด้าน Talon ค่อนข้างสูสีกันหรือลองอธิบายจุดแข็งและจุดอ่อนของ Talon Esports ว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะเขาอยากรู้มากครับว่าการเจอกับ Talon เนี่ยแบบการย้อนไปอย่างเงี้ยแบบถ้าเปลี่ยนเป็น Talon นี่จะเป็นยังไงฮะ LarI ก็เลยตอบกลับมาว่าผมคิดว่าถ้าเป็นทีม Liquid เนี่ยเขากลัวเรานะฮะเป็นเราก็คือแบบบอกด้วยว่าเป็นยาโทโร่นะ ดังนั้นพวกเขาจึงเล่นพลาดเยอะกลับกันซึ่งผมหมายถึงถ้าเราเจอกับ Talon Esports คุณก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะคาดหวังได้อย่างไรกับพวกเขาทั้งฮีโร่ทั้งการเริ่มเกมของ Talon Esports เนี่ยบ้าขึ้นมากๆครับนะฮะหมายถึงว่าการเติบโตระหว่างทัวร์นาเมนต์ของ Talon Esports นี่บ้าขึ้นมากๆแบบ active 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 แบบน่ากลัวจะจัดนะทางด้าน LarI ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไรเหมือนกันถ้าเปลี่ยนเป็นว่าเจอกับพวกเขาในสายบนณตอนนั้นนะครับ interview ต่อไปครับผมนะคำถามต่อไปก็คือ mid laner ในดวงใจของคุณ 3 คนคือใครครับผม LarI ก็ถามกลับเลยฮะว่านอกเหนือจากตัวผมเองเหรออะไรเงี้ย ทางคำถามก็เลยถามต่อว่าแล้วแต่คุณสิก็แล้วแต่เลยนะอะไรเงี้ย LarI ก็บอกว่า mid laner คนโปรดของเขานะฮะก็คือท็อปสันนะฮะตอนเขาอายุสักประมาณ 18-19 ปีอย่างเงี้ยแล้วก็โนวันตอนยุคทองของ Virtus.pro นะฮะและสุดท้ายนี่เขาให้เมบีนะซัมนัทนั่นเองครับนะฮะก็ในช่วงปีตอนไหนก็ได้นะครับผมก็คือ3 mid laner ในดวงใจของเขานะครับ ถือว่าใครเนี่ยอยากจะตามรอยครับผมนะก็ลองดูนะฮะคำถามต่อไปครับ พวกเขาเป็นคนอย่างไรในสายตาคุณ หมายถึงแบบคนในทีมนะฮะคนแรกก็ยาโทโร่นะฮะ LarI ก็เลยบอกว่ายาโทโร่เหรอเขาเป็นคนตลกนะแต่ว่ามีออร่าแฝงอยู่ที่แข็งแกร่งมากฮะคนสัมภาษณ์เขาเลยถามต่อว่าคุณช่วยขยายคำว่าออร่าที่แข็งแกร่งอีกหน่อยได้ไหมผมหมายถึงออร่า carry ในเกมนะอ๋ออย่างนี้นี่เองฮะ แล้วทางด้านผู้สัมภาษณ์ก็ถามต่อว่าแล้ว collab ล่ะ โอ้คุณจะถามถึงทุกคนเลยเหรอเนี่ย LarI บอกโอ้ เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่อะไรเงี้ย นะครับผม interview ครับนะอันนี้ขอตอบนะคนสัมภาษณ์คือน้องฟ้านะครับผมขอบคุณน้องฟ้าครับที่ไปถามมานะครับเดี๋ยวจะขึ้น contact ให้นะท้ายคลิปนะฮะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อ interview คือน้องฟ้านะครับ interview บอกว่าก็ใช่ค่ะนะฮะลารี่ก็บอกว่า คอแรปเป็นคนตลกเหมือนกันนะแต่เขามี taste อารมณ์ที่ขบขันเหมือนกันนะฮะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพิ่มดีฮะแล้วอะไรที่คุณอยากพูดนะน้องฟ้าถามต่อนะครับผมสามารถมีอารมณ์ร่วมและรู้สึกเหมือนกับเขาได้ก็คือถ้าเขาตลกเราก็ตลกได้ครับก็เหมือน sync กันได้อะไรประมาณนี้คือไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันนะ นี่ผมขยายความประมาณนี้แล้วกัน และมิราล่ะเป็นคนอย่างไรนะครับน้องฟ้าถามทางด้านฝั่งรารี่นะครับมิราเขาเป็นคนจริงจังนะและก็หล่อมากนะจนผมไม่สามารถอยู่ใกล้เขาได้เพราะผมรู้สึกเหมือนผมขี้เหร่เกินไป <laughs> ลารี่ก็ติดขำนะก็บอกว่าล้อเล่นนะล้อเล่นนะ <laughs> ทางด้านผู้สัมภาษณ์ก็บอกโอ้ไม่นะหัวเราะใหญ่เลยนะครับแล้วมีโปสก้าล่ะนะถามต่อมีโปสก้าเขาเป็นคนสนุกมากแต่จริงจังมากในเวลาเดียวกันเพราะเขาเป็นกัปตันทีมนะและคนสุดท้ายอ่ะโค้ชคุณเป็นอย่างไรฮะ silent เหรอเขาก็ตอบว่า silent แค่นี้ก็เงียบไงก็ silent แค่นี้ตอบแค่นี้จริง คำถามต่อไปครับ pro player ที่คุณชื่นชอบ 3 คนคือใครที่ไม่ใช่ทีมของคุณนะลารี่ก็ตอบว่าอันที่จริงผมก็ไม่มี pro player ที่ชื่นชอบนะครับแต่ถ้าให้ขอเลือกก็เป็นโนเทลมาทัมเมอร์แมนแล้วก็ท็อปสันนั่นเองครับแหมพลพรรคนะครับผม Liquid OG ทั้งนั้นนะฮะคำถามต่อไปฮะมาดูกันต่อฮะการฝึกซ้อมและบรรยากาศภายในทีมสปิริตเป็นอย่างไรบ้างฮะลารี่ก็บอก หัวเราะก็เป็นทีมที่มีระเบียบวินัยดีนะซึ่งคุณไม่สามารถ เล่นหรือฝึกซ้อมได้ทั้งคืนได้พวกเรามีตารางเวลาแล้วพวกเราก็ไปเล่นบาสเกตบอลหรือเทนนิสได้ถ้าหากคุณอยากจะพักผ่อนหรือจะออกไปเดินเล่นที่ไหนก็ได้ครับเที่ยวห้างเที่ยวอะไรก็ได้ตามสบายผมในช่วงพักผ่อนนะโอ้เขาก็มีเวลาที่แน่นอนเหมาะเจาะแล้วก็ซ้อมหนักแต่ว่าก็มีเวลาพักผ่อนอยู่ในตัวด้วยนะเป็นตารางที่ดีของหลายๆทีมนั่นแหละนะครับแต่ทีมสปิริตเขาก็เจาะลึกตีแผ่ตรงนี้มาให้เราดูนะโอเคนะครับคำถามต่อไปครับจุดแข็งและจุดอ่อนของทีมสปิริตครับคืออะไรฮะจุดแข็งของพวกเราคือจิตใจระเบียบวินัยและบรรยากาศอารมณ์ความรู้สึกส่วนจุดอ่อนของพวกผมบอกไม่ได้นะฮะบอกไม่ได้นะครับผมใครจะบอกจุดอ่อนล่ะ <laughs> นะแต่ถามไปเผื่อหลุดนะประมาณนี้คำถามต่อไปครับซีซั่นหน้ามีความมั่นใจแค่ไหนหลังจากที่ทีมสปิริตครับเป็นแชมป์มาแล้ว2สมัยลารี่ก็เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพิ่งชนะแค่ครั้งเดียวแต่ผมก็มั่นใจมากนะ มาอีกแล้วนะครับผมต้นซีซั่นนี้คือเขาจะเบาๆนะแต่พอไปท้ายซีซั่นปุ๊บเขามาไงมาดูคำถามต่อไปฮะการเรียนของคุณเป็นยังไงบ้างคุณยังเรียนอยู่ไหม รารี่ก็บอกว่าไม่ครับ แต่สักวันผมจะกลับไปเรียนหลังจากที่ผมเลิกแข่งแล้ว ผมเคยเรียนอยู่วิทยาลัยนะ แต่หลังจากที่เรียนไปได้ประมาณปีครึ่งหรือ 2 ปีผมก็ออก นะฮะประมาณนี้ครับผมก็ออกมาแบบแข่งนั่นแหละแข่งเกมหรือว่าเล่นเกมแบบประมาณนั้น เป็นนักกีฬา e-sport มืออาชีพเต็มตัวครับ ก็ถามต่อฮะคุณเรียนเกี่ยวกับอะไร ลารี่ก็บอกว่าผมเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆจำไม่ค่อยได้ครับผมเป็นการท่องเที่ยวนะเป็นแบบเป็นไกด์เป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะประมาณนี้นะเขาบอกมาแค่นี้ คำถามต่อไปฮะถ้าคุณไม่ใช่ pro player คุณคิดว่าตอนนี้คุณจะเป็นอย่างไรในชีวิตคุณนะตอนนี้นะ รารี่บอกว่า <laughs> ตอบไม่ยากเลย ผมก็เป็นคนจนคนหนึ่งอ่ะอาจจะทำงานทั่วไปมั้งไม่รู้สิ ก็หัวเราะด้วย <laughs> บอกว่าเนอะก็เป็นคนจนคนหนึ่งนะ คำถามต่อไปความสุขของคุณคืออะไรฮะรารี่ก็บอกว่าการได้ช่วยเหลือครอบครัวและคนรอบข้าง และ การที่ได้เป็นคนเข้มแข็งและใจดีแม่ มันหล่อเท่จริงๆนะและคำถามต่อไปครับมีคำถามแนะนำสำหรับคนที่อยากลงแข่งระดับ pro scene บ้างไหมอันนี้น้องๆหนูๆดูไว้นะครับพี่ๆนะครับที่เป็นโปรนะอาจจะกลับมีไฟมากขึ้นนะผมนะหรืออาจจะมอดไปแล้วนะกลับมาเปลี่ยนไฟอีกครั้งได้รารี่บอกว่าอย่าตั้งคำถามมากไปนะฮะเพียงแค่ทำในสิ่งที่คุณ รู้ว่าต้องทำอย่างไรให้มันดีที่สุด มันไม่เกี่ยวกับ e-sport แต่มันเป็นชีวิตของคุณโอ้คมคมจริงนะฮะ ย้ำอีกครั้งได้ไหม อย่าตั้งคำถามมากไปเพียงแค่ทำสิ่งที่คุณรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้มันดีที่สุดมันไม่เกี่ยวกับ e-sport แต่มันคือชีวิตของคุณโอ้โห คมกริบนะ ดูคำถามต่อไปฮะเงินรางวัลจาก Riyadh Master 2023 และ Ti12 คุณวางแผนว่าจะซื้ออะไรในอนาคตรารี่บอกว่าผมยังไม่ได้รีบซื้ออะไรเงินมันเยอะมาก ผมต้องคิดให้ชัดเจนก่อนใช้โอ้โหนะฮะก็คือแบบ ก็เก็บเงินไว้อยู่อะก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพราะเงินมันเยอะมากๆครับเขาก็เก็บไว้ก่อนแล้วก็คิดว่าจะใช้จับจ่ายใช้สอยอะไรดีประมาณนี้นะครับคำถามต่อไปครับคนที่คุณชอบเนี่ยเขาต้องเป็นคนยังไงนะฮะหมายถึงว่าคนที่แบบอยากจะทำให้เขาทัชอยากให้เขารู้จักอยากให้รารี่รู้สึกว่าโอเคผมอยากรู้จักคุณนะอะไรเงี้ยเราก็คุยกันได้ประมาณนี้ฮะเป็นคน nice หรือเปล่าเนี่ยรารี่ตอบว่าก็เป็นตัวผมเองในอีกจักรวาลหนึ่งมั้งอะไรเงี้ย ในโลกที่ผมเป็นผู้หญิง ชอบตัวเองที่เป็นผู้หญิงแบบประมาณว่าอาจจะแบบรู้ อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยคือประพฤติดีอยู่แล้วแล้วก็มีกำลังใจที่ดีมี เขาเรียกว่าความคิดที่ดีมีพลังบวกที่ดีมั้งก็อยากได้ตัวตนอีกตัวหนึ่งอะที่เป็นตัวเองก็เป็นผู้หญิงประมาณนี้นะเป็นคำตอบที่แปลกใหม่ดีนะคำถามต่อไปครับ คุณชอบกางเกงช้างที่แฟนคลับมอบให้คุณไหมอันนี้น้องฟ้าคนที่ถามเนี่ยเป็นคนมอบให้นะ นะฮะแล้วก็เพราะฉันเห็นคุณใส่มันทั้งสัปดาห์ระหว่างการแข่งขัน DreamLeague ซีซั่น 21 นะ อ๋อก่อนที่ถึง Riyadh เนาะตัวนั้นก็คือใส่กางเกงช้างและได้แชมป์ด้วยนะราลี่ก็เลยบอกว่าใช่ครับผมรู้สึกดีเวลาที่ใส่มันมันไม่เหมาะกับอากาศหนาวก็จริงแต่ถ้าใส่ในบ้านรู้สึกสบายมากก็คือบางๆสบายๆนะ กางเกงช้างนะครับผมใส่กันทั่วโลกนะอินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็ใส่นะ คำถามต่อไปครับคุณเคยกินอาหารไทยไหมรารี่บอกว่าคิดว่าไม่นะแต่ก็อยากลองดูสักวันหนึ่งทางด้านน้องฟ้าก็เลยถามต่ออาหารไทยอะไรที่คุณอยากลองกินรารี่บอกว่า ผมไม่รู้ว่าอาหารไทยมีอะไรบ้างกบเหรอฮะเฮ้ยพูดเล่นนะหัวเราะ <laughs> ผม กบ ในไทยมีกบนะฮะมีนะครับผม ลาบกบต้มกบ กบทอดอะไรเงี้ยกระเทียมมีนะฮะก็ กินกบเหรอกบก็ไม่แย่นะ <laughs> แต่มันก็น่ารักดีนะส่วนตัวผมนะ คำถามต่อไปฮะเอาเถอะถึงแม้ว่าฉันจะเคยกินกบมาแล้วก็ตามนะฮะ <laughs> น้องฟ้าบอกกับหัวเราะน้องฟ้าก็เคยกินกบมาก่อนนะน้องฟ้าก็พูดต่อฮะคุณเคยได้ยินเมนูต้มยำเหล่านี้ไหมเช่นต้มยำผัดไทยต้มข่าไก่ส้มตำลาบนะอาลีก็บอกอ๋อใช่ต้มยำและผัดไทยนี่ผมเคยลองกินอยู่ที่บาหลีซึ่งมันอร่อยดีแล้วก็น้องฟ้าก็เลยถามต่อฮะว่าคุณกินเผ็ดได้ไหมราลี่บอกไม่มันยากสำหรับผมผมพยายามดีที่สุดแล้วนะแต่มันยากมากจริงๆครับก็คือไม่ชอบกินเผ็ดนะไม่กินเผ็ดนะครับ อ่ะโอเคครับมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วฮะ ก็สุดท้ายนี้คุณอยากบอกอะไรถึงแฟนๆนะครับผมนะชาวไทยที่กำลังเชียร์คุณอยู่บ้างและทีม Spirit นะฮะ ลารี่ก็เลยบอกว่าผมขอขอบคุณฮะสำหรับการสนับสนุนของพวกคุณทุกคนนะครับนะฮะ ขอให้พวกคุณนะโชคดีและเป็นคนที่ใจดีนะครับนะฮะ ก็จบประมาณนี้ครับผมนะอาจจะไม่ครบถ้วนอาจจะไม่สมบูรณ์นะต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าเราก็พยายามที่จะกระชับคำถามผมเพราะตัวน้องก็ ค่อนข้างเหนื่อยนะช่วงนี้ครับไปมาที่นั่นเดินทางด้วยพักผ่อนอยู่นะครับผมเราก็ไปสัมภาษณ์มานะครับผมตอนที่น้องว่างนะครับ แป๊บหนึ่งจริงๆนะฮะก็ยังไงก็ฝากผลงานครับผมทีม Spirit ครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านรารี่ครับยาโทโร่ฮะคอแลบนะครับมิรามิโปชกาหรือว่าทางด้านโดของไซเลนผมแล้วก็ทีมงาน manager ทุกท่านด้วยนะครับนะทีม Spirit ครับขอบคุณมากๆผมที่นะครับสละเวลาครับผมแล้วก็ให้น้องรารี่มาสัมภาษณ์กับผม Cyberclasher กับทางด้านน้องฟ้าด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากครับก็สุดท้ายนี้ครับใครอยากจะให้ผมไปทำอะไรสัมภาษณ์ใครครับผมถ้าสัมภาษณ์ได้ นะครับผมอยากคุยกับใครบอกมาได้นะครับผมจะพยายามนะครับหา contact แล้วก็คุยมาให้ได้นะครับผมนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับผมก็ subscribe นะครับช่อง Cyberclasher นะครับผมนะฮะก็วันนี้สำหรับผมก็ขออนุญาตลากันไปก่อนครับผมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับนะฮะทางด้านทีม Spirit แล้วก็น้องฟ้าครับผู้ให้สัมภาษณ์ด้วยครับผมเดี๋ยวขึ้นนะครับ contact ด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ See you.